สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวของการจัดอันดับครับ ก็ผ่านพ้นไปประมาณเกือบๆ 2 เดือนแล้วนะฮะสำหรับปี 2023 ซึ่งถือว่าเป็นปีที่มีภาพยนตร์เข้าฉายมากมายหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ ซึ่งบางเรื่องก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำรายได้น้อยเกินคาดแบบน่าใจหายมากๆครับแต่ในปีเดียวกันก็กลับมีภาพยนตร์บางเรื่องที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ทำรายได้ถล่มทลายได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว ดังนั้นในคลิปนี้ช่อง film20 ของเราจะพาทุกคนมาพบกับ 10 อันดับหนังทำเงินในปี 2023 กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเรานั้น ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับ 10 อันดับหนังทำเงินในปี 2023 กันเลยดีกว่า ใน 10 อันดับนี้จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง และภาพยนตร์เรื่องที่คุณชื่นชอบ จะติดอยู่ใน 10 อันดับนี้หรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยครับ อันดับที่ 10 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Elemental Elemental เมืองโอลวนธาตุโอลเวง เป็นผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแฟนตาซีผจญภัยจากค่ายพิกซาร์สตูดิโอและดิสนีย์เล่าเรื่องราวครอบครัวและความรักของวัยรุ่นต่างธาตุถือเป็นแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการมากๆเลยครับ โดย Elemental เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ซึ่งในช่วงแรกๆที่เรื่องนี้เข้าฉายเนี่ยกระแสการตอบรับไม่ค่อยดีครับ หนังทำท่าว่าจะเจ๊งฮะแต่หลังจากฉายไปสักพักเนี่ยกลับเริ่มมีกระแสแรงขึ้นมาฮะ สุดท้ายแล้วแอนิเมชันเรื่องนี้ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 496 ล้านเหรียญครับ ซึ่งก็สามารถทำกำไรได้และก็ติดอยู่ในอันดับที่ 10 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2023 ครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 9 กันเลยครับ อันดับที่ 9 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ล่าพิกัดมรณะตอนที่ 1 เป็นภาพยนตร์ภาคที่ 7 ในแฟรนไชส์ Mission Impossible ที่ยังคงความเป็นหนังสายลับกับฉากแอคชั่นสุดระห่ำสไตล์ทอมครูซเช่นเคย ซึ่งเรื่องราวภารกิจในภาคนี้อีธานฮันและทีม IMF จะต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายที่มาในรูปแบบของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังจะสร้างความเสียหายไปทั่วโลก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Paramount Picture เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 291 ล้านเหรียญ ซึ่งตัวเลขทุนสร้างที่เยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากผลกระทบจากเหตุการณ์โควิด -19 ครับ ซึ่งทีมงานก็ได้ทำประกันไว้ฮะ จึงได้รับเงินประกันมาส่วนหนึ่งทำให้สุดท้ายแล้วทุนสร้างเนี่ย ลดลงมาเหลือ 219 ล้านเหรียญครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 567 ล้านเหรียญครับ ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่นะฮะ จึงทำให้ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ติดอยู่ในอันดับที่ 9 ของเราในคลิปนี้ครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 8 กันเลยครับ อันดับที่ 8 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย เป็นภาพยนตร์ live action ที่สร้างขึ้นจากแอนิเมชันสุดฮิตจากค่ายดิสนีย์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกิดกระแสการดราม่าหนักมากครับในปี 2023 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะเรื่องของการไม่เคารพต้นฉบับนั่นเองครับ โดย The Little Mermaid เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 240 ล้านเหรียญ ซึ่งหนังก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 569 ล้านเหรียญ ถึงแม้หนังจะเจอดราม่าหนักครับ แต่ก็ทำรายได้ไปไม่น้อยฮะ จึงทำให้ The Little Mermaid ติดอยู่ในอันดับที่ 8 ของเราในคลิปนี้ครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 ครับ อันดับที่ 7 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง wonka wonka เป็นภาพยนตร์แนวผจญภัยแฟนตาซีที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิต เรื่องราวของชาลีและโรงงานช็อกโกแลต โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers Pictures เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 125 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้ว 608 ล้านเหรียญ ซึ่งปัจจุบันเรื่องนี้รายได้ยังขยับอยู่นะครับ แต่ก็ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะสามารถทำรายได้แซงอันดับที่ 6 ได้แล้วล่ะครับ พูดถึงอันดับที่ 6 เราก็ไปชมอันดับที่ 6 กันต่อเลยครับ อันดับที่ 6 ของเราได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse Spider-Man Across the Spider-Verse ไอ้แมงมุมผงาดข้ามจักรวาลแมงมุม เป็นแอนิเมชันสไปเดอร์แมนที่อยู่ภายใต้การดูแลของค่ายโซนี่เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ความวุ่นวายของตัวละครสายพันธุ์แมงมุมที่มาจากหลากหลาย multiverse นำทีมโดยสไปเดอร์แมนผิวสีไมล์โมราเลส โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 100 ถึง 150 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 690 ล้านเหรียญ จึงทำให้ Spider-Man Across the Spider-Verse ติดอยู่ในอันดับที่ 6 ของเราในคลิปนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top 5 กันแล้ว และภาพยนตร์ 5 เรื่องสุดท้ายที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2023 จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Fast X Fast X หรือ Fast and Furious เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ 10 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นซิ่งสุดระห่ำที่เดินทางมายาวนานกว่า 20 ปี ซึ่งเหตุการณ์ในภาคนี้โดมินิก โทเรโตและเพื่อนๆ จะต้องเผชิญหน้ากับดันเต้เรเยส ตัวร้ายที่มาพร้อมกับความแค้นและแผนการอันแยบยลโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Universal Picture เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 340 ล้านเหรียญ ซึ่งหนังก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 704 ล้านเหรียญ ถึงแม้ว่า Fast ในภาคนี้จะไม่ได้ทำกำไรอะไรมากมายให้กับทาง Universal นะครับ แต่ถ้าดูเฉพาะตัวเลขรายได้แล้ว ก็มากพอที่จะทำให้ Fast X ติดอยู่ในอันดับที่ 5 ของเราในคลิปนี้เลยครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 4 กันเลยครับ อันดับที่ 4 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 3 Guardians of the Galaxy Volume 3 เป็นภาพยนตร์ที่จะเล่าเรื่องราวบทสรุปไตรภาคของเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลที่เดินทางร่วมกันมาอย่างยาวนาน ก่อนที่เจมส์กันผู้ปลุกปั้นและดูแลโปรเจกต์นี้จะโบกมือลา Marvel Studio เพื่อไปดูแลภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ทางฝั่ง DC อย่างเป็นทางการ โดย Guardians of the Galaxy Volume 3 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 250 ล้านเหรียญ ซึ่งหนังก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 845 ล้านเหรียญ ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2023 จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ติดอยู่ในอันดับที่ 4 ของเราในคลิปนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top 3 กันแล้วครับ และภาพยนตร์ 3 เรื่องสุดท้ายที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2023 จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 3 กันเลยครับ อันดับที่ 3 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer Oppenheimer เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าน้ำดีผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลน สร้างขึ้นจากชีวิตจริงของเจโรเบิร์ต oppenheimer นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ผู้ให้กำเนิดอาวุธปรมาณูที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Universal Picture เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 957 ล้านเหรียญ จึงทำให้ oppenheimer ติดอยู่ในอันดับที่ 3 ของเราในคลิปนี้ครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Super Mario Bros. Movie The Super Mario Bros. Movie เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแฟนตาซีที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Nintendo ในยุค 90 เล่าเรื่องราวการผจญภัยของสองพี่น้องมาริโอและลุยจิ ที่หลุดเข้าไปอยู่ในอาณาจักรเห็ด อาณาจักรที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และการต่อสู้เหนือจินตนาการ โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Universal Picture เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 5 เมษายน ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง 1,361 ล้านเหรียญเลยทีเดียว จึงทำให้แอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Bros. Movie ติดอยู่ในอันดับที่ 2 ของเราในคลิปนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วครับ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2023 จะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร พอจะเดากันออกไหมล่ะครับ แน่นอนครับ อันดับที่ 1 ของเราในคลิปนี้ จะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากภาพยนตร์เรื่อง barbie นั่นเองครับ barbie เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าคอมเมดี้แฟนตาซีที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตตลอดกาล โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของ barbie ที่จะต้องไปผจญภัยในโลกแห่งความเป็นจริง และเธอจะต้องเรียนรู้เพื่อต่อสู้ปกป้องสิทธิสตรี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers Pictures เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 128-145 ล้านเหรียญ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถกวาดรายได้ไปมากถึง 1,445 ล้านเหรียญเลยทีเดียว จึงทำให้ตำแหน่งภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2023 ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่อง barbie นั่นเองครับ เอาละครับ และนี่ก็คือการสรุป 10 อันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2023 พี่ๆน้องมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเลยครับ ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง